สวัสดีครับ Palm นักการตลาดรุ่นใหม่โอท็อปอำนาจเจริญนะครับ วันนี้ Palm อยู่ที่ศูนย์วิสาหกิจชุมชน ตำบล.คำพระ จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ กลุ่มวิสาหกิจชุมชน ตำบล.คำพระ เดิมชื่อกลุ่มสตรีทอผ้าหมู่ที่สาม เป็นกลุ่มทอผ้าขิดผ้าขาวม้าจากสีธรรมชาตินะครับ โดยมีแม่ดาราจันทบนะครับ เป็นหัวหน้ากลุ่ม หลายคนคงสงสัยว่าทำไมลายตะขอสลับเอื้อถึงเป็นลายประจำจังหวัดอำนาจเจริญ วันนี้ Palm มาไขปริศนานะครับ ลายตะขอสลับเอื้อนะครับ เป็นลายที่ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งในการประกวดผ้าลายขิดที่ศูนย์ศิลปาชีพบางไทร ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระพันปีหลวงนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ชาวจังหวัดอำนาจเจริญจึงได้นำลายตะขอสลับเอื้อนะครับ มาเป็นลายประจำจังหวัดอำนาจเจริญ ลายตะขอสลับเอื้อนะครับ เป็นลายที่เกิดจากภูมิปัญญาของคนในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญ ที่สืบสานกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ลายตะขอสลับเอื้อนะครับ มีความหมายคือ ขอคือความข้องเกี่ยวนะครับ เกี่ยวข้อง กลมเกลียวนะครับ สมัครสมานของคนในพื้นที่ช่วยเหลือกันไม่ทิ้งกันนะครับ เอื้อคือเอื้อเฟื้อ เผื่อแผ่แบ่งปัน มีจิตใจที่ดี ความรู้สึกดีต่อกันนะครับ ผ้าลายขิดตะขอสลับเอื้อนะครับ เป็นลายที่ต้องใช้ความชำนาญในการทอนะครับ และเป็นลายประจำจังหวัดของอำนาจเจริญ จึงนำไปทำเป็นของฝากนะครับ เป็นของฝากเป็นของที่ระลึก ทำให้คนรับมีความซึ้งใจนะครับ เพราะว่าเป็นลายของประจำจังหวัดอำนาจเจริญ แล้วก็ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งในการประกวดลายผ้าขิดด้วยนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ อยากมาเรียนรู้การทอผ้าขิดสามารถมาได้ที่ศูนย์วิสาหกิจชุมชน ตำบล.คำพระนะครับ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญครับ หรือติดต่อมาที่ คุณแม่ดาราจันทบนะครับ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด หก สี่ แปด ห้า หนึ่ง นะครับ